หงส์แลงลิเวอร์พูลผีตินตกย้อนเปิดสัง มาส่งข้ามาส่งใต้กอเขากูก็ในคานอไม่ได้กอขาวเดเป้าใต้กอเขากัดเลเพียนด้วยอันว่านกหงส์ลิเวอร์พูลผีตินตกย้อนเปิดสังในนั่นขาออว่าขึ้นกัดด้วยขึ้นเมื่อสี่ห้าปีหลังนั้นลิเวอร์พูลนั่นเลยว่าเป็นจุ่มตีอันกัดแขนเล่นเข้าขาหู้ใจกันและมีโครงสร้างลายเลียนอันคึกเข้มต่อสู้ไรจุ่มใหญ่ในยุโรปหลายๆจุ่มเฮ็ดให้เขานั่นไลอ่องมานมาเยากูก็สู้อันมีอยู่ในวงการเล่นฟุตบอลในประกาศด้วยขึ้นเมื่อปีสองพันสิบแปดนั่นก็เลยว่าเป็นป้ออันตั้งสุดในมือจนจึงครอบเป้าลิเวอร์พูลนั้นเข้าถึงขั้นตอนไฟในในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นปออันตั้งสุดว่าเสียนั้นเขาก็เลยตกซุ่มบันเรียมาเทรดต่อมาเพิ่งเป็นในปีสองพันสิบเก้านั้นก้อยหนังเก่าจุ่มเขาก็ไล่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นปอนตั้งสุดในมือผู้จัดการจุ่มที่มีชื่อว่าจนจึงครอบยอก็เป็นปอกที่หกในศึกปืนลิเวอร์พูลแทงลูกก่อนต่อมาแทงในปีสองพันสิบเก้านั้นก็จุ่มเขาไล่อิงกลานก็สู้พรีเมียร์ลีกอันว่าขาดหายมานับเป็นสามสิบปีในที่สุดเขาก็เอามาปันลิเวอร์พูลไฮไลท์ต่อมาแทงในปีสองพันสิบเอ็ดนั่นก็เลยว่าเป็นปีที่เขามาเฮียงและมีติดตั้งแต่เตเลยเป็นสี่ก๊อกสู้แทงลูกก่อนในนั้นก็เขาเลยเอามาถึงเป็นสองก๊อกสู้ก๊อกสู้อันมีชื่อว่าอิงกลานคลับเป้าคับและอิงกลาน เอฟ เอ ครับโดยเสนามก็ไปมีทางก๊อกสู้แทงตั้งนำตั้งหลายที่เขาไล่ลาดป้าในคานอเหมือนเจ้าหนังยูฟ่าซูเปอร์คัพว่ายูฟ่ายูโรเปียนคัพจากกว่าเจ้าในกว่ามีแทงตั้งนำตั้งหลายก่อนคาออลองออกมาในสี่ห้าปีหลังที่เขาออกมามาเจ้านั้นก็เลยว่าเป็นผู้เรียนอันตึกเรียนอยู่ในย่านมือเหลียวในก้อยหนังเก่าในคานอก้อยกับประมาณในปีสองพันสิบสองปีสองพันสิบสามนั่นในเลยว่าพิตินเขานั่นตกลงการไล่การเรียนนั่นก็อ่ำเขาตีเขาตั้งเปิงนึงนั่นก็ย้อนเพื่อว่าผู้เรียนมาเจ็บนำและเฮ็ดให้ลิเวอร์พูลนั่นอ่ำกว่าไล่แทงตั้งนาผู้เล่นที่ซื้อเข้ามาใหม่เหมือนเจ้าหนังกูเตกุกโปเลตั้งตาวินนูเนตนั่นก็ก็ไปอยู่ในการเพิกเรียนให้เขาตั้งโครงสร้างลิเวอร์พูลเลยเลยว่าเป็นอันหยาบไว้อยู่ทางเปิงนึงนั่นก็ได้เลยว่าลิเวอร์พูลจุ่มในเรียนมาหกถึงเจ็ดปีแล้วแหละผู้เล่นแถวกลางเขาเหมือนเจ้าหนังพาเป็นโฮฮันดาซันเตียโก้เขาเจ้าในก็เลยว่าอายุเขาถึงสามสิบปลายๆแล้วตัวตายตัวแต้มเหมือนเจ้าหนังกาปาโฮฮาวิเอเลนและออกเหล็กเชเบเลนเขาเจ้านั่นก็ก็เปิว่าพีตินเรียนเหมือนกันได้ยังแค่เป็นปัญหาอย่าปุ่นดาผู้จัดการจุ่มที่มีชื่อว่าจนจริงครอบไปสร้างว่าฝ่ายฟีฟ่าเขาได้เปิดเผยปันการซื้อขายผู้เล่นมังนังในซิต้าก็ย้อนเปิว่าลิเวอร์พูลนั้นมีปัญหาตั้งนั้นการเงินได้เฮ็ดให้ลิเวอร์พูลนั้นอ่ำไหลเผมาเสก็ติเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นเปิ้มุงมองผู้เรียนอันหวาดเจ็บเจ้านั้นขึ้นมาลงเรียนปันขึ้นเทียงในก้อยเย้าประมาณด้วยเส้นตั้งของเขาในปีในปุ่นตาเตเลยก๊อกสู้อันใดอันหนึ่งนั่นก็เลยว่าเป็นอันหยาบไม่อยู่ประมาณด้วยขึ้นสองก๊อกสู้เดียนเขาเลยปีกายเหมือนเจ้าหนังเอฟเอคัพและคลับเป้าคัพนั่นก็เขาเลยตกรอบกาเจ้าเจ้าเจียวเจียวประมาณด้วยขึ้นในพรีเมียร์ลีกก็จุ่มเขาลงเรียนถึงเป็นซาวปอยยาวก็เป้เปิ้นเอาแปดปอยยาวก็เต้ากันตั้งเปิ้นห้าปอยเลยซุ่มถึงเป็นเจ็ดปอยอยู่ที่สิบมิวเศร้าก็มาเลยห่างส้นทบโฟเหมือนเจ้าหนังในยูกาเซตีอยู่ที่สี่นั่นอยู่เป็นสิบเอ็ดหมายในอยู่ฟ้าแชมเปี้ยนลีกก็จุ่มเขาเข้าถึงไล่รอบสิบหกจุ่มเลยตีเข้ากันยากกันตั้งเรียมาเทรดอันในก็เลยว่าเป็นอันหยาบไว้อยู่ในคาออโอเคเป็นจังก็เย้าในคาเนาะเขาคำมาไปด้วยจอมกันว่าเส้นตั้งการเล่นหมังนังของเขานั่นเตกาสุตีไหลเย้าก็ตีออกเมียงอีสังพองอันว่านั้นเฮาคำมาไปด้วยจอมกันในคานออันนั้นก็เป็นรองตั้งอันว่าลีปปูผีตินตกย้อนเบอร์สั่งในเลขาวออกมาหมอกลาดบันไต้กอเขาในคานอใส่ชื่อว่าไต้กอเขาเกียกด้วยส่งด้วยลองข่าวสารมานังภายใต้ในก็อย่าไปลืมกดไลค์และกดติดตามไว้สันจิว่าไต้กอเขาด้วยตั้ง TikTok Facebook ในก็อย่าไปลืมกดติดตามบันตั้งช่อง YouTube เขาพองในคานอกำลังสู้ในกอเขาย้อนสู้ปันให้ผู้พันแห่งข่าวสารมานังภายแต้วค่ะอยู่ลิมีเงินทางลีกึกปืนกันกูก็กูกวนเสกำคาข่าวข่าวสารมานังภายใต้ใหม่ส่งค่ะ